ระบบนิเวศคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในบริเวณหนึ่ง ในระบบนิเวศจะมีทั้งสิ่งมีชีวิตเช่นพืชสัตว์และจุลินทรีย์ รวมถึงสิ่งไม่มีชีวิตเช่นดินน้ำอากาศและแสงแดด สิ่งเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกันทำงานร่วมกันและพึ่งพากัน เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ระบบนิเวศอาจมีขนาดเล็กเช่นตู้ปลา หรือขนาดใหญ่เช่นป่าแม่น้ำหรือโลกทั้งใบของเรา จำไว้นะคะ ระบบนิเวศมีอยู่รอบตัวเราเลยค่ะ ระบบนิเวศจะมีโครงสร้างที่สำคัญ สองส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกคือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกัน เช่นพืชสัตว์คนเห็ดราและจุลินทรีย์ ส่วนที่สองคือสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งไม่มีชีวิต เช่นดินน้ำอากาศแสงลมและอุณหภูมิ สิ่งมีชีวิตจะอาศัยสิ่งแวดล้อมเพื่อดำรงชีวิต เช่นพืชใช้แสงแดดในการสังเคราะห์อาหาร สัตว์กินพืชและคนก็กินพืชหรือสัตว์อีกต่อหนึ่ง ระบบนิเวศจึงเหมือนวงจรที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน หากสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลต่อทั้งหมดเลยค่ะ ระบบนิเวศแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือระบบนิเวศตามธรรมชาติ เช่นป่าไม้แม่น้ำทะเลและทะเลทราย สิ่งมีชีวิตในระบบเหล่านี้จะอาศัยอยู่ตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีมนุษย์จัดการ ประเภทที่สองคือระบบนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นตู้ปลาสวนเกษตรโรงงานหรือบ้านเรือน ระบบนิเวศแบบนี้เกิดจากการจัดการและดูแลของมนุษย์ แม้จะแตกต่างกันแต่ทั้งสองแบบก็มีความสำคัญและส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดค่ะ ระบบนิเวศสามารถแบ่งออกเป็นหลายชนิดตามสภาพแวดล้อม ชนิดแรกคือระบบนิเวศน้ำจืด เช่นแม่น้ำหนองบึงมีพืชน้ำและสัตว์น้ำหลากหลาย ชนิดที่สองคือระบบนิเวศทะเล เช่นหาดทรายแนวปะการังมีปลาหอยกุ้งและแพลงก์ตอน ชนิดที่สามคือระบบนิเวศป่าชายเลนอยู่ตรงที่แม่น้ำไหลลงทะเลมีต้นโกงกางและสัตว์น้ำมากมาย ชนิดที่สี่คือระบบนิเวศป่าไม้เช่นป่าดิบป่าฝนป่าพรุเป็นบ้านของสัตว์และพืชนานาชนิด ชนิดที่ห้าคือระบบนิเวศชุมชนเมืองเช่นเมืองใหญ่ถนนอาคารที่มนุษย์อยู่รวมกันจำนวนมาก แต่ละชนิดมีความหลากหลาย และมีบทบาทเฉพาะในธรรมชาติที่ไม่เหมือนกันค่ะ กลุ่มที่สองของระบบนิเวศคือสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศซึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่มหลัก กลุ่มแรกคือผู้ผลิตหรือผู้ผลิตปฐมภูมิได้แก่พืชสีเขียว สาหร่ายและไซยาโนแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์แสงและสร้างอาหารได้เอง โดยเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานเคมี กลุ่มที่สองคือผู้บริโภคซึ่งแบ่งเป็นระดับต่างๆ ผู้บริโภคปฐมภูมิได้แก่สัตว์กินพืชเช่นกระต่ายกวางและแมลงผู้บริโภคทุติยภูมิได้แก่สัตว์กินเนื้อขนาดเล็กเช่นงูนกและเขี้ยวผู้บริโภคตติยภูมิได้แก่สัตว์นักล่าขนาดใหญ่เช่นเสือนกอินทรีและมนุษย์ กลุ่มที่สามคือผู้ย่อยสลายได้แก่เห็ดราแบคทีเรียและจุลินทรีย์ต่างๆที่มีหน้าที่สำคัญในการย่อยสลายซากพืชและซากสัตว์ให้กลายเป็นแร่ธาตุและสารอาหารแล้วคืนสู่ดินและสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบทั้งสามกลุ่มนี้ทำงานร่วมกันเป็นวงจรที่สมบูรณ์ โดยพึ่งพาอาศัยกันและกันเพื่อรักษาความสมดุลของธรรมชาติและทำให้ระบบนิเวศดำรงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน